ถ้าเราไปมีคนใหม่เองนะครับแต่อยากกลับไปหาคนเก่านะครับตอนนี้หย่ากันแล้วนะครับพอมีโอกาสดึงกลับมาได้ไหมครับนะครับครูคมไม่ฟันธงว่าดึงกลับมาได้หรือไม่ แต่จะฟันธงได้ก็ต่อเมื่อ ก่อนหย่า ทะเลาะกันรุนแรงไหม หนึ่งก่อนหย่าทะเลาะกันรุนแรงไหมกับสองก่อนหย่า เรื่องมันลามปามไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเขาและฝ่ายเราหรือไม่ พอเวลาเป็นเคสแบบนี้ มันไม่สามารถที่จะฟันธงหน้าไลฟ์แบบโชะเดียวกลับมาได้ครับนะครับไม่ใช่ครับ นะครับถ้าครูคมเป็นคนที่เฮ้ยต้องการบิ้วขายคอร์สว่าครูคมจะบอกว่ากลับมาได้ครับ เห็นไหมครับ แต่ครูคมไม่จำเป็นครับนะครูคมรวยอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่มันจะต้องเช็คก่อนทะเลาะกันแรงไหมไอ้ถ้าเกิดว่าไม่แรงระดับไหนอ่ะถ้าแรงตบตีกันไหม กับสองเรื่องนี้มันลามไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ไหมสองอย่างเนี้ยมันเป็นตัวแปรว่าคุณจะสามารถกลับมา คืนดีกับแฟนเก่าที่เคยหย่ากันไปได้หรือไม่ครับ ครูคมมีเคสหนึ่งครับที่เขาเป็น ข้าราชการแล้วก็ไปหย่ากันครับนะครับแล้วเขามาเรียนสั่งจิตแฟนเก่าสุดท้าย กลับมาจดทะเบียนกันได้ แต่เคสนี้คืออะไรครับถามว่าทะเลาะกันรุนแรงไหมฟาดกันหัวร้างข้างแตกครับ แต่เรื่องมันไปมันไม่ไปถึงพ่อแม่เขาพ่อแม่เราความสัมพันธ์เวลามันมีแค่คนสองคน มันง่ายครับ แต่พอความสัมพันธ์มันมีโคตรเง่าสักราชของเขาโคตรเง่าสักราชของเราพ่อของเราแม่ของเราปู่ของเราย่าของเราพ่อของมันแม่ของมันปู่ของมันย่าของมัน คนร้อยคนร้อยความคิดครับและผู้หลักผู้ใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเข้าข้างลูกสาวตัวเองหรือลูกชายตัวเองครับแล้วยุยงส่งเสริมให้หย่ากันแล้วมักจะขีดเส้นตายบอกว่าถ้ามึงกลับไปคบกันอีกมึงไม่ใช่ลูกกูพอเป็นปัญหาแบบนี้ มันจะไม่ใช่แค่ใช้คอร์สสั่งจิตแฟนเก่าเลยครับ พอเป็นปัญหาแบบนี้มันจะต้องเรียนคู่กับสั่งจิตผู้อื่นแหละมันหลายคนเนี่ยนะครับหลายความเห็นครับ นะครับ และแต่ละคนยุยงส่งเสริมยุนะครับโอ้โหอย่างกับไฟจะติดบ้านครับเพราะอะไรครับเพราะไม่ใช่เรื่องของตัวเองครับ นะครับยุส่งเดชเลยนะครับไม่ใช่เรื่องของตัวเองครับ เห็นไหมครับ